เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ OB ONE Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม WWE SmackDown ปะทะ Raw ปี 2011 กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในศึก Elimination Chamber กันอีกแล้วนะครับผมไม่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่แน่ใจ คนแรกครับผม ผู้เป็นตำนานครับผม หินเดินได้นั่นเอง เขามาจากไมอามี่ฟลอริดาครับผม The Rock ครับผมแน่ทำท่า if you smell ด้วย โอ้โห ดู The Rock ตาตีครับผม โอ้โห ว่าไงพี่หน้าเหลี่ยมครับ มาครับผมคนต่อไปครับผม โอ้โห สุดยอดนักมวยปล้ำหญิงตลอดกาลครับผม ผู้มาพร้อมกับแชมป์ WWE Women Champion ครับผม Beth Phoenix นั่นเอง มาแล้วขึ้นเวทีมาแล้ว เฮ้ย จะทำท่าเหมือน The Rock หรือเปล่า เปล่าครับผมจะชูเข็มขัดขึ้นนะครับผมเอ้ยผู้บรรยาย ฝากเข็มขัดหน่อยแล้วก็ม้วนตีลังกามาแล้วเอาเข็มขัดคืนครับผม เฮ้ยไม่ใช่ผู้บรรยายดิผู้ประกาศมาครับกรรมการสั่นระฆังเริ่มแมตช์ครับ The Rock ครับผมเตะเข้าไปหนึ่งทีกรรมการสั่นระฆังเลยครับผมแพ้ DQ ครับผม โอ้โห ผู้หญิงจะไปสู้กับผู้ชายได้ไงล่ะปะโทโอ้โห จัดมาได้ไงแมตช์นี้ ผู้หญิงมันสู้กับผู้ชายไม่ได้ครับผม โอ้โห The Rock แพ้ครับผมแน่เป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again.
Whatever you need, whatever you got, whatever you want.
Take back again.
Break the wall, break down the walls.